ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด การอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะในเรื่องของการทบทวนแนวทางการทำงานในเรื่องของการออกบัตรประจำตัวของคนพิการนะคะท่านรัฐนะคะเพื่อเราจะได้ครอบคลุมแล้วก็พูดคุยกันได้อย่างทั่วถึงนะคะแล้วก็ตัวต่อตัวสำหรับท่านวิทยากรและพวกเราด้วย เพราะว่าเราจะต้องมีองค์ความรู้เพื่อนำไปใช้จริงๆคุณภาพมากกว่าเดิม นะคะดังนั้นในกลุ่มเล็กๆตรงนี้เนี่ยพี่อยากจะให้หนูใช้เวทีตรงนี้เพื่อเราถามอะไรมาแล้วก็สามารถตอบได้นะคะพี่อยากให้กลุ่มอย่างนี้นะคะแล้วพี่อยากให้เห็นถึงบรรยากาศมีการอบรมหลายเรื่องนะคะบางท่านมาคนเดียวใช่ไหมคะ บางจังหวัดก็มาสองท่านเนี่ยนะคะตัวท่านเองไม่รู้จักใครรอบด้านเลยมีใช่ไหมคะใน17จังหวัดภาคเหนือ นะคะจะต้องเข้าอบรมคอร์สนี้แล้วนะคะเพราะว่ากินนอนอยู่ด้วยกันนะคะและใช้เวลา2วันเนี่ยเราต้องรู้จักกันมากกว่านี้นะคะดังนั้นฝากด้วยนะคะว่าเพราะว่าพี่คิดว่าถ้าเป็นร้อยสำหรับการมาทำบัตรแต่ละวันนะคะหรือเดี๋ยวจองอยู่ใช่ไหมคะของพี่ก็คือตัวพี่เองนะเป็นนายทะเบียนนะคะตอนนี้ถามว่าแต่ละวัน เอาไปทำทีหลัง แล้วเขากลับมาทำอีกรอบหนึ่งให้เขากลับมาเอาบัตรอีกรอบหนึ่ง อ๋อโอเคอันนี้ก็เป็นควบคุมการทำงานหรือกรอบการทำงานโดยใช้กฎหมายเป็นตัวนำที่ชัดมากนะคะดังนั้นคนพิการคนหนึ่งเนี่ยจะได้รับการพัฒนามากน้อยขนาดไหนนะมันขึ้นอยู่กับบัตรตัวนี้นะคะ ดังนั้นพี่อยากฝากสองวันนี้ลองคุยกันแล้วก็ถามท่านวิทยากรดูว่าทำยังไงให้มันได้รวดเร็วแล้วก็ขยายแล้วก็สามารถที่จะครอบคลุมได้สำหรับคนพิการที่เป็นคนพิการที่สามารถทำบัตรได้นะไม่ใช่คนพิการทุกคนทำบัตรได้ มันจะมีเงื่อนไขนะคะมีใบรับรองแพทย์แล้วก็ทำบัตรตรงนี้เนี่ยเพราะว่าคนพิการเขาฝากความหวังไว้กับพวกเรา นะคะถ้าไม่ใบหนึ่งเนี่ย ถ่ายรูปแล้วก็ทำเอาข้อมูลคีย์ลงไปใน กี่นาทีคะบัตรใบหนึ่งเนี่ย ก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าอย่างนี้มันน่าจะเร็วกว่านี้เนาะ วิทยากรเนี่ย บัตร สมาร์ทการ์ดหรือว่าบัตรประจำตัวคนพิการนะคะสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีเราใช้สมุดหนูทันไหมคะใช่ไหมคะว่าเราทำเรื่องคนพิการนะคะหนูทำเรื่องคนพิการด้านคนพิการเนี่ยกลุ่มเป้าหมายของคนพิการเนี่ยมันจะชัดตรงที่ว่าทุกอย่างมันลงที่กฎหมายนะ บทบาทหน้าที่ของพก.บทบาทหน้าสุดท้ายเนี่ยมีไม่กี่คนเองนะคะพวกเราเพราะว่าพี่พยายามจัดให้ หน่วยที่จัดเนี่ยจัดในกลุ่มเล็กๆนะคะเพราะว่านอกจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเชิงความรู้ตรงนี้แล้วเนี่ยพี่อยากให้เรารู้จักกันด้วยแต่ชัดเจนกว่านะคะอันนั้นพี่ก็วัตถุประสงค์2ประเด็นที่พี่อยากให้พวกเราได้รับใน2วันนี้นะคะค่ะจริงๆการออกบัตรประจำตัวคนพิการเนี่ยมันมี2หน่วย